สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ สิ่งที่จะต้องดูแลตัวเองหรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด อันดับหนึ่งคืออย่าเครียดนะคะ ห้ามเครียดเด็ดขาดเลย แล้วก็นึกไว้นะคะว่าโรคมะเร็งอ่ะอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา เดี๋ยวเราจะผ่านมันไปนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ท่านเครียดเนี่ยคนไข้ของหมอหลายคนที่พอคนไข้เครียดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่ร่างกายจะหลั่งกรดออกมานะคะทำให้เซลล์มะเร็งนั้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งเลยบอกคนไข้ว่าอย่าเครียดนะคะ หลายๆท่านที่มาหาหมอหมอก็จะบอกก่อนแล้วคนไข้ก็รับกับตรงนั้นแล้วก็หาวิธีดูแลตัวเอง 2คือเรื่องของอากาศสำคัญมาก จริงๆอยากจะแอบบอกว่าคนไหนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าท่านเป็นมะเร็งควรออกจากกรุงเทพก่อนเลยนะคะ เพราะว่าที่กรุงเทพนี้ หมอกควันไอของควันพิษเยอะมาก แล้วการที่มีตึกหรือว่า building เยอะๆเนี่ยทำให้ เขาเรียกว่าภาวะเรือนกระจกอะค่ะมันเยอะแล้วพื้นดินของกรุงเทพการที่มีการปลูกสิ่งก่อสร้างเยอะเนี่ยทำให้ดินเนี่ยไม่ได้หายใจ ซึ่ง ระบบน้ำของร่างกายเราถือว่าเริ่มต้นจากปอดนะคะ ถ้าเราเกิดระบบร่างกายของเราการหายใจไม่ดีเนี่ยเซลล์มะเร็งภาวะของมะเร็งก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้น รวมทั้งการดูแลเรื่องของอาหารการกินนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆที่มีฮอร์โมนหรือว่าเนื้อสัตว์ที่มีการ frozen หรือว่าที่เก็บให้อาหารอยู่นานนะคะ ก็จะมีการใส่สารเคมีอยู่หลายชนิดนะคะ เราอย่างที่เราทราบเดี๋ยวนี้มีการใช้ฟอร์มาลีนในการเก็บรักษาอาหาร ฉะนั้นต้องระมัดระวังสิ่งพวกนี้นะคะ หันกลับไปธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะสำหรับท่านที่เป็นมะเร็งนะคะ การเริ่มต้นของการรักษานะคะ คือการ detoxify หรือว่าการขับพิษออกจากร่างกายก่อน นั่นคือเป็น priority อันดับหนึ่งที่คนไข้จะต้องทำนะคะ ก็คนที่เป็นมะเร็งทุกชนิดนะคะ ก็ต้องล้างพิษตับ เพราะว่าตราบใดที่ร่างกายของคนไข้เนี่ยมีเลือดระบบหมุนเวียนของเลือด ทั้งร่างกายเนี่ยเราต้องเอาพิษออกจากตับ เพราะว่าตับเป็นผู้ที่ส่งเลือดนะคะ กระจายเลือดให้ทั่วกับร่างกายค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยโดสหรือว่าการกินเนี่ยของสมุนไพรล้างพิษตับก็จะเปลี่ยนจากคนธรรมดาที่เขากินแค่ 30 ซีซีหรือว่า 60 ซีซีท่านที่เป็นมะเร็งนะคะ โดยเฉพาะมะเร็งตับเนี่ยจะต้องเพิ่มโดสนะคะ กลายเป็น 100 ซีซีเช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าการที่เราล้างพิษตับหรือว่าทำความสะอาดตับนะคะ ก็จะช่วยทำให้ตับเนี่ยสะอาดแล้วก็สามารถสร้างเซลล์ใหม่ๆ รวมทั้งการที่สามารถส่งเลือดนะคะ การ ส่งโปรตีนหรือว่าการกักเก็บวิตามินเกลือแร่ต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับตับ สำหรับสมุนไพรตัวนี้นะคะเป็น formula หรือว่าเป็นสูตร จริงๆ ชื่อที่เรียกถูกต้องก็คือเป็น liver detoxify นะคะคือสมุนไพรที่ช่วยล้างพิษนะคะโดยการใช้สมุนไพรธรรมชาติจากทั่วโลก ใช้สมุนไพรกว่าทั้งหมด 12 ชนิดที่มีผลนะคะหวังผลต่อการล้างพิษออกจากตับ ก็คือ formula เนี่ยเป็นการปรุงยาเพื่อจะพุ่งไปที่ตับเป็นอันดับแรกส่วนอื่นๆที่ตามมาก็จะเป็นผลพลอยได้ระหว่างที่สมุนไพรหรือว่ายาเนี่ยเข้าไปในร่างกาย แล้วก็คนไข้ หรือว่าคนยังไม่ป่วยนะคะ คือคนที่ป่วยเนี่ยยังไงก็ต้องทานยังไงก็รักษาที่จะต้องกิน 100% คือไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แต่สำหรับท่านที่กำลังจะเป็น และท่านที่ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองก่อนคือตับอย่างที่บอกค่ะว่าตับทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็เป็นอวัยวะที่อดทนที่สุด วันไหนที่ตับท่านมีปัญหาหรือว่าตับท่านมีค่าเอนไซม์ที่ผิดปกติ หรือว่าเจ็บป่วยจนกระทั่งเป็นไวรัสเป็นเฮปาไตติสนะคะ เป็นไขมันพอกตับนะคะ หรือว่าเป็นมะเร็งเนี่ยแสดงว่าท่านทำร้ายร่างกายทำร้ายตับจนตับทนไม่ได้แล้วถึงได้เจ็บป่วยอะค่ะ